อ้าวแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Major Gamer นะครับวันนี้เราก็ทีวีแมนกันอีกแล้วนะครับ โอเควันนี้เราก็จะมาล่าเจ้ากันอีกแล้วนะครับผมโอเค ล่าเจ้าเติงๆ ครับ TV Man มาล่าเจ้า <laughs> เออผมได้คาราเต้มาเงือกวีสองได้ skill สี่เลยนะครับทุกคนเป็นการดึงศัตรูเข้ามาแล้วก็ผลักออกไปนะครับเป็น skill ที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ ว่าจะมาล่าเจ้านะครับโดยขับไปเรื่อยๆหรือ เอฟ เค ก็ได้นะผมจะขับไปเรื่อยๆแล้วกันเผื่อจะได้มีภารกิจไปทำที่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับผมแต่ผมจะใช้เป็นเรือ Flower นะผมจะไม่ใช้เรือสควอนนะเพราะรู้สึกว่าเรือสควอนมันช้านะครับผมผมเรียกว่าเรือ Flower เนี่ยเร็วสุดแล้วนะครับผม เรือสควอนก็คือเป็ดนะเป็นเป็นเป็ดหรือเป็นห่านนี่แหละแต่เรือ Flower เนี่ยรูปร่างคล้ายๆปลานะครับแต่หน้าเป็นดอกไม้เนาะ อืมดอกไม้แล้วก็มีกระดูกนะครับผม สุดยอด นะ ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็เจอเจ้าเองเลยครับทุกคนเออ ขับไปเรื่อยๆถ้ามันไม่เจอผมก็ไปโลกสอง ถ้าไม่เจอโลกสองก็ไปโลกหนึ่งโลกหนึ่งไม่มีล่าเจ้าไปล่าไปล่าฉันไปล่าฉันเออผมลืมบอกทุกคนแล้วผมได้บาซูก้าเลยครับทุกคนมีบาซูก้า อุ้ย ผมได้บาซูก้าแล้วโคตรเท่เลยบาซูก้าเนี่ย แล้วก็ทำเผ่าหมี วี สามนะ ผมว่าจะทำ วี สี่ แต่เงินม่วงมันไม่พอ ตรงดันก็ก็ขี้เกียจ นะ ล่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้ ตามหาเกาะลับด้วยดีกว่านะทุกคน ถ้าเกิดเจอเรือผีเนี่ยมานี่ซวยเลยนะเนี่ย พอดีจะล่าเจ้าด้วยไงจะได้เอาเงินไปสุ่มพอเรือทำเผ่าวีสี่ เออเงินม่วงนะเงินม่วงเงินม่วงแล้วก็เงินธรรมดาด้วยฮะ อืม หลอกไปตามหาเกาะลับกัน เมื่อไรเจ้าจะเกิด ล่าเจ้าทะเลกี่ตัวก็ไม่รู้ ไม่ไม่ซีเรียสครับผม เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอนะ นะครับผม เจ้าช่วงนี้มันหายากจังว่าสูญพันธุ์กันแล้วหรือยังไงกัน เปิดคลิปมาเหมือนได้ยินเสียงเจ้าหรือเสียงผลพาไม่ตื่นนี่แหละ หรือเสียงเจ้าแล้วต้องใช่แน่ๆเพราะเหมือนเห็นเสียงเจ้าทะเลคำราม มันเหมือนผลมังกรแล้วก็ผลแมกมาเออไอไอสามตัวนี้ไม่เหมือนกันเป๊ะๆเลยผลแมกมา skill บินตื่นเออมันคล้ายๆเสียงเจ้าทะเลอันนี้โคตรเหมือนเลยผมไอไอ skill F ผมกดทีไรนึกว่าเจ้าเกิด ที่ไหนได้เป็นผลแมกมาบินโอ้อันนั้นมันไม่ใช่เจ้าทะเลก็เจ้าลาวา <laughs> ส่วนผลมังกรก็มันจะออกแหลมๆนิดนึงนะทุกคนมันจะออกแหลมๆไวๆส่วนส่วนส่วนแมกมาแล้วก็เจ้าทะเลไอ้นี่เหมือนกันมากเลยทุกคนผมแทบจะสลับสับสนกันแล้วว่าอันไหนคืออันไหน แมกมากับเจ้าทะเลมันเหมือนกันมากเลยเสียงนะ ส่วนเสียงผลมังกรมันก็แบบ เอ้ย skill แรกอะ skill แรกเออ skill แรกพ่นไฟอะเออพูดง่ายๆพ่นไฟ มันเหมือนแบบเหมือนเจ้าทะเลนะแต่มันจะไวๆกว่านิดนึงนะครับทุกคน <laughs> TV Man มาล่าเจ้าโอ้โหยังไม่เข็ดอีกอะเนี่ย โดนโดนโดนไททันเมกาทีวีใช่ป่าวะ <laughs> ไม่ใช่นะมันตัวเดียวกัน หรือเป็นท่านโดนไททันอะไรเนี่ยเกิร์แมนวะเอาเอามีดมา เอามีดมาทุบเอ้ยเอามีดมาเสียบด้านหน้า ดีนะที่ไม่โดนตา <laughs> ทีวีแมนมีตาเด็ดแล้วเนี่ย เออช่วงนี้ไม่ค่อยเห็น TV Man เลยเนาะ น่าจะมี อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดแล้วผมผมไม่ค่อยดู Skibidi Toilet Force of Blue อะไรสักอย่างเนี่ย ทุกคนช่วยก็ช่วยกันทืบไลค์เพื่อจะได้เจอเจ้าทะเลหน่อยนะหรือมันก็เจอเรือผีก็ได้อะไรเกินทุกอย่างเลยแหละถ้ากดติดตามเรือไอ้เรือถ้ากดถ้ากดถ้ากดไลค์ เจ้าจะเกิด ถ้ากดติดตามก็รับจะสุ่มเกิด ถ้ากดแชร์เรือผีจะเกิดนะครับทุกคนกดแชร์กดไลค์กดไลค์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอิม มีคนมาฆ่าผม <laughs> หยอกเล่นกดกระดิ่งแจ้งเตือนผลประตูมันจะหายไป <laughs> โอ้ยผลประตูหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> หายไปจริงด้วยฮะทุกคน หยอกเล่นไม่รู้มันหายไปไหน ผมว่าเทรดกับแมกมาทุกคน แมกมาแล้วก็ผลไอ้ผลยางหรือเปล่าวะ จำไม่ได้ไอ้ผลยางผมมีอยู่แล้ว ผมไปเทรดกับแมกมากับอะไรเงี้ยจำไม่ได้ผมไม่ชอบประตูเลยอ่ะเออผลกะ นะครับทุกคนนุบนะผลประตูเนี่ย อืม พูดง่ายๆว่านุบ นี่เราล่องเรือมาแล้วยังไม่เจอเจ้าทะเลสักตัวเลยเหรอ โอ้ยเจอสักตัวก็ได้ เอาจริงๆผมอยากทำเผ่าไซบอร์กมากเลยนะเอ้ยอะไรเนี่ย ร้องไห้ <laughs> ทำไมผมไม่เจอทำไมผมไม่เจอ ทำไมกัน ไม่เจอเจ้าผมไม่ยอท้อรอเทแน่นอน มันต้องเกิดสักตัวแล้วว่ามันก็เกิดสามตัวทีเดียวรวดเลย <laughs> เอออันนี้ก็ยังดีเลยเกิดสามตัวทีเดียวรวดเลยฮะโอเค เจ้าไม่เกิดสักที นะฮะแชงผมแดงโจรสลัดกลุ่มแชงอดีตเทพหรือเปล่าไม่น่าใช่ ผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลโดนเจ้างับแขนเจ้าเอาเป็นว่าเจ้ากลัวแข้งแต่แข้งไม่กลัวโคตรกลัวนะ อะไรเจ้าจะมาเล่น เราจะมาแก้แค้นให้แข้งนะทุกคน ช่วงนี้หิวเจ้า แต่เจ้าเป็นศูนย์พันไปแล้วมั้งเนี่ย เจ้าน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วฮะ นึกว่าเจ้าเกิดอีก ปกติขับไปขับไปทีเดียวไอ้ไอ้เยทะเลนี่ไม่เกิดเลยนะแต่นี่มันเกิดแล้วมันสูญพันธุ์ไปไหนเลยเนี่ย โอ้ยเขียนแล้วเอ้ยทุกคนกดติดตามผมเหรอเนี่ยทุกคนกดแชร์ใช่ไหม ทุกคนกดแชร์ผมเฮ้ย ตีแรงจังอะ เก็บไปแล้วหนึ่งตัว ปึ๊บ ไปแล้ว โอ้ยเรือผม ใจเย็นพี่ นั่นเรือผม โอ้ยเรือกูแข็งแกร่งเรือกูแข็งแกร่งอย่างกับพี่เบิ้มโอ้ what the fuck อย่ามาบุมบัสติกใส่ไอ ทุกคนกดแชร์ใช่ไหมเนี่ยเรือผีเกิด <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด่นเด่นเด่น เรือผีเกิด นะครับ เอ้ยเมื่อกี้เราจะไปทางไหนตรงนี้นะ กลับไปกันเถอะครับทุกคนได้เรือผีแล้วครับหนึ่งลำแต่ไม่ได้ผลอะไรเลยนะครับผมได้ผลโมจิมานี่กากเลยนะเนี่ย ไป เราไปเกาะกลางไม่เอาดีกว่าเราเราเล่นเรือนี่นะฮะใครกดแชร์นะเมื่อกี้ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนที่กดแชร์ผมว้าวเจอเรือผีหนึ่งลำโอ้โหแต่เรือผมนี่สภาพไม่ไหวเลยนะ โอเค ขอให้เจอเจ้าด้วยทุกคนต้องกดใจผมนะทุกคนต้องกดใจใส่เจ้าให้ผมนะทุกคนกระทืบไลค์ให้หน่อย แล้วก็คือผู้ติดตามเพื่อจะได้เจอเกาะลับด้วยเซ่ ทุกคนช่วยผมกดไลค์กดใจหน่อยนะครับทุกคน อืม เรือผีลำที่หนึ่งผ่านไป ได้เรือผีแค่ลำเดียวเลยฮะ ได้ไม่ได้สักตัว เรียกว่าไม่ได้อะไรดีดีกว่า อือฮึทางนี่แหละ จะทำของมีอี มี เอฟ ซี คนไหนช่วยทำของมีอีหน่อย โอเค Help me my man. ไม่เจอหรอกฮะอดอดไปได้เลยอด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  เอาล่ะทุกคน นั่นไหนมันก็ไม่เจอแล้วทุกคน <sighs> ไม่ได้กดไลค์เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทุกคนต้องกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะ นี่คือช่องของ Major Gamer นะครับทุกคน โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกด กดกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดอะไรกระทืบไลค์ให้ผมด้วยอย่ากระทืบผมแค่นั้นก็จบเออนั่นแหละ ไปครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ TV man ขอรัวตาไอ้ขอลาตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคนทำไมเรายินท่านี้วันนี้อ่ะเอ้ยไม่ได้เจ้าทัวเลยได้แค่เรือผีหนึ่งตัวเองเรือผีหนึ่งลำไม่ใช่หนึ่งตัว